สวัสดีครับวันนี้รายการใครๆก็เข้าครัวกลับมาพบกันใหม่อีกแล้ววันนี้ใหม่มีเมนูเป็นขนมไทยง่ายๆนะครับซึ่งมีชื่อเรียกว่ามันทิพย์ปกติเราจะเห็นมันทิพย์เผือกทิพย์เนี่ยนะครับจะขายอยู่คู่กับกล้วยปิ้งนะครับซึ่งมันง่ายแต่ก็มีการวิธีการทำเนี่ยไม่ยากสำหรับมันทิพย์เผือกทิพย์เนี่ยนะครับมันเหมาะกับรับประทานในหน้าหนาวเพราะว่ามันเป็นขนมที่ให้เหมือนไออุ่นในการรับประทานนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับขั้นตอนการทำแล้วก็อัตราส่วนผสมของมันทิพย์กันเลยครับ สำหรับอัตราส่วนผสมของมันทิพย์นะครับก็เราจะใช้มันสำปะหลังนะครับเราจะเลือกหัวที่แน่นๆหน่อยมันจะได้เนื้อที่ดีนะครับมีกะทิสดนะครับมีเกลือป่น น้ำตาลทรายขาว ข้าวโพดหวานนะครับเรามาต้มแล้วก็ฝานนะครับ แล้วก็มีผงฟูสำหรับอัตราส่วนผสมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ครับ ขั้นตอนแรกนะครับของการทำตัวมันทิพย์เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเผือกทิพย์คือเราต้องทำตัวน้ำกะทินะครับสำหรับนวดในส่วนผสมของมันก่อนนะครับก็คือให้เราตั้งหม้อนะครับเปิดไฟแล้วก็ใส่ตัวกะทิลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับ เกลือป่น ไม่ต้องเคี่ยวส่วนผสมจนเป็นเหนียวเหมือนน้ำเชื่อมนะครับแค่พอส่วนผสมละลายเราก็ปิดไฟแล้วก็พักไว้ให้เย็นในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็สามารถตั้งตัวลังถึงหรือว่าซึ้งนะครับโดยใส่น้ำแล้วก็เปิดให้น้ำร้อนจนเดือดนะครับเพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ยเวลานึ่งเขาเนี่ยนะครับเราจะห้ามใช้เวลาเกินกว่าที่กำหนดไว้อย่างเนี้ยหมายจะกำหนดประมาณสักยี่สิบนาทีเพราะมันสำปะหลังเนี่ยยิ่งนิ่งนานเนี่ยครับก็จะยิ่งเหนียวเพราะในตัวของเนื้อเขาเนี่ยมันจะมีตัวยางนะครับแต่ตอนนี้เราก็รอแค่ตัวส่วนผสมของกะทิเราละลายแล้วเดี๋ยวเราจะไปนึ่งมันกันครับ สำหรับการนึ่งมันสำปะหลังนะครับอย่างที่บอกคือว่าพอหลังจากน้ำที่เรา ตั้งไว้เนี่ยมันเดือดพล่านแล้วนะครับให้เรานะครับใส่ตัวมันลงไปปูด้วยผ้าขาวบางนี่นะครับ เวลาเลือกมันเนี่ยให้เลือกเนื้อแน่นๆนะครับแล้วก็ปิดฝา ประมาณสักยี่สิบนาทีแต่ไฟเนี่ย เราเราจะต้องลดนะครับให้เหลือไฟกลางนะครับเพราะหลังจากที่น้ำเราเราเนี่ยเดือดมากแล้วเพราะว่าเนื่องจากถ้ามันสำปะหลังเนี่ยมันยิ่งนานนึ่งนานเนี่ยมันจะยิ่งเหนียวนะครับซึ่งมันจะไม่ดีแล้วก็ลดไฟลงนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆขั้นตอนการทำเผือกทิพย์ก็คือว่าพอ มันเราเราเนี่ยนะครับสุกแล้วเราก็นำมาโขลกให้เนื้อมันนะครับซุยเนี่ยครับที่ยังร้อนอยู่แล้วก็ไปผสมกับส่วนผสมที่เหลือนั่นนั่นคือตัวข้าวโพดนะครับตัวผงฟูแล้วก็น้ำกะทิที่เราทำไว้ครับ หลังจากที่มันสำปะหลังของเรานะครับก็ได้นึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องโขลกในขณะที่เขายังร้อนๆอยู่นะครับเพื่อมันจะได้เนื้อที่ซุยนะครับแล้วก็ร่วน ตัวมันเองเนี่ยมันจะมีความเหนียวอยู่แล้วฉะนั้นบางเจ้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาอาจจะใช้แป้งช่วยในส่วนผสมทำให้เหมือนในคล้ายลดต้นทุนนะครับเวลาขายไม่ได้ใช้เนื้อมันล้วนๆแต่ว่านี่เราใช้เนื้อมันล้วนๆนะครับ หลังจากที่เราโขลก มันก็จะคล้ายกับการทำตัวของเผือกทิพย์ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะทิ้งส่วนผสมเนี่ยให้มันพออุ่นสักครู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ตัวข้าวโพดหวานนะครับที่เราฝานไว้แล้วมีผงฟูแล้วก็ตัวน้ำกะทิครับ หลังจากที่เนื้อมันสำปะหลังนะครับที่เราได้โขลกไว้เนี่ยมันเริ่มอุ่นลงนะครับให้เราใส่ตัวข้าวโพดนะครับลงไป ตามด้วยผงฟู แล้วก็ใส่น้ำกะทินะครับที่เราเตรียมไว้ มันจะบอกก่อนว่าอย่างในระบบอุตสาหกรรมหรือว่า เอ่อเขาเรียกไงครับคล้ายๆธุรกิจในบ้านเนี่ยที่เราเขาทำขายกันเนี่ยนะครับเขาจะมีเครื่องผสมหรือว่าเครื่องนวดที่มัน พร้อมกว่านี้อย่างเราเนี่ยเราก็โอเคใส่ถุงมือแล้วก็นวดแบบปกติแต่ถ้าที่เขาขายกันเนี่ยรับรองว่ามีเครื่องแน่ๆอย่างน้อยก็เป็นคล้ายๆเครื่องที่ตีส่วนผสมนะครับเราก็เลือกหัวให้มันเหมาะสม แล้วก็ นวดส่วนผสมนะครับ พอเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเช่นเดียวกับตัวเผือกทิพย์เรา จะหมักให้ส่วนผสมเนี่ยเขาอิ่มตัวประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวไปปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับแล้วก็นำไปปิ้งบนไฟอ่อนๆพอลักษณะสีเหลืองหรือว่าเริ่มมีสีน้ำตาลขึ้นมาเคลือบที่ผิวของตัวมันทิพย์เผือกทิพย์นี่นะครับก็ใช้ได้แล้วครับก็จัดเสิร์ฟครับ หลังจากที่เรานะครับหมักตัวมันทิพย์เนี่ยประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับแล้วเราก็ล้างมือให้สะอาด ทำเหมือนกับเผือกทิพย์ครับหยิบมาสักหยิบมือหนึ่งประมาณสัก ขนาดลูกปิงปองแล้วเราก็คลึงบนมือนะครับให้เป็นก้อนกลมๆ ทำแบบนี้นะครับจนหมดซึ่งมันจะได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าลูกโดยประมาณนะครับแล้วเราก็ไป ปิ้งบนกระทะเทฟลอนแทนแบบสไตล์โฮมเมดนะครับสำหรับใครถ้าไม่มีเตาถ่านครับ หลังจากที่เราได้ปั้นมันนะครับที่เป็นมันทิพย์เนี่ยเรียบร้อยแล้วนี้ให้เราตั้งกระทะสำหรับใหม่ที่ทำงานอยู่ในสตูดิโอนี้นะครับเราไม่สามารถจุดเตาถ่านได้เราก็เลือกในการทำให้มันสุกโดยการปิ้งบนเทฟลอนเราก็ทาตัวที่เป็นน้ำมันพืชหรือว่าเนยเพื่อความหอมแล้วก็ให้มันร่อนจากกระทะได้ง่ายขึ้นแต่สำหรับใครที่อยู่ตามบ้านเนี่ยมันง่ายต่อการจุดเตาถ่านและใช้ขี้เถ้ากบมันก็จะได้มันที่ลักษณะกลมกว่านะครับเราก็เปิดไฟนะครับให้ใช้ไฟอ่อนนะครับ แล้วก็นำตัวมันทิพย์เนี่ยนะครับลงไป เราจะทำให้มันสุกนะครับสักพักโดยที่ลักษณะสังเกตได้ก็คือว่ามันจะเริ่มเริ่มร่อนจากตัวของกระทะและผิวมันก็จะเริ่มเหมือนคล้ายๆเหมือนมีความกรอบนะครับก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวไปพบขั้นตอนการจัดเสิร์ฟครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวมันทิพย์เห็นไหมครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบขนมไทยแบบ ง่ายๆที่ปกติเมื่อก่อนปิ้งเนี่ยนะครับแล้วเราก็กินเลยให้มันมาจัดเป็นแบบว่า finger food คือเสียบไม้รับประทานได้ง่ายขึ้นแล้วใหม่ก็ได้เพิ่มตัวน้ำจิ้มลงไปสำหรับคนที่ชอบรับประทานหวานมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งน้ำจิ้มตัวนี้นะครับก็คือตัวเดียวกับที่เรารับประทานกับกล้วยปิ้งและนำมาทับนะครับซึ่งมันทำง่ายมากนะครับก็มีส่วนประกอบก็คือว่ามีกะทิสดนะครับมีน้ำตาลปี๊บเรามาเคี่ยวรวมกันอาจจะเพิ่มความหอมนะครับด้วยน้ำลอยดอกมะลิหรือว่าตัวเนยสดก็ได้ซึ่งเดี๋ยวใหม่ก็จะนำตัวสูตรของน้ำจิ้มเนี่ยนะครับใส่ในเผือกทิพย์ใส่ในมันทิพย์นะครับลงในสูตรให้ท่านผู้ชมได้ไปติดตามและก็ทดลองทำนะครับสำหรับอัตราส่วนผสมนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี สวัสดีครับ